คนเกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกุมนะคะ การงานนะคะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ ระวังคำพูด ระวังความคิดเห็น ระวังการไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของคนอื่น เดี๋ยวตัวเองจะกลายเป็นติดร่างแหไปด้วย ตอนนี้ข่าวสารข้อมูลอะไรที่ได้รับ แยกแยะให้ดีๆ ตั้งสติให้ดีๆ การทำงานในช่วงนี้ โดดเด่นก็เป็นภัย ชาวราศีกุมมีพระคุ้มครอง ศัตรูจะแพ้ภัยค่ะ แต่ตัวของชาวราศีกุมจะต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะยังปวดหัวกับภารกิจการงานอยู่ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ใจเป็นอย่างมาก แต่พอในเดือนมีนาคมเนี่ย ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ คนที่เหนื่อยหน่ายกับภารกิจเนี่ย ในช่วงนี้จะดีขึ้น งานจะได้รับการส่งเสริม สมัครงานเอาไว้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา ทำงานอยู่ในองค์กรเดิมเนี่ยผู้ใหญ่ก็เห็นผลงานที่คุณอุตส่าห์มุมานะมีโอกาสได้พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพร้อมกับเงินเดือนที่สูงขึ้นนะคะ คนที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ ใบนี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเลยในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องของการเงินน่ะมันไม่ค่อยนิ่ง รายได้ที่เข้ามากับรายจ่ายเนี่ยมันก็เสมอตัวหรือเหนื่อยมากขึ้นนะและที่สำคัญนี่ต้องระวังค่ะ คนทำธุรกิจเนี่ยจู่ๆก็ปวดหัว ปวดหัวกับข่าวๆอะไรไม่รู้เหมือนถูกใส่ร้ายป้ายสี เหมือนถูกมีข้อมูลหรือคนทำอะไรแบบลึกลับซับซ้อนมาให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจ คือพูดเป็นภาพรวมก็คือมันจะเกี่ยวกับการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมาก การชิงไหวชิงพริบที่บางทีก็ขาดคุณธรรม แต่คุณจะผ่านปัญหานั้นได้แน่นอนค่ะ ดูเรื่องของการเงินกันนะคะ แฮงแมนค่ะ คุณยังปวดหัวอยู่กับการเงินนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะมีรายได้หมุนเข้ามาแต่รายจ่ายเยอะมาก บางทีรายจ่ายเนี่ยมันมันไม่ได้วางแผนไว้นี่จะมีการจ่ายแบบฉุกละหุกกระทันหันในการแก้ไขปัญหา หรือบางทีจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องคดีความ เรื่องการถูกฟ้องร้องกันมาก่อนหน้านี้นะคะ รายได้ของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะคะจะเป็น